นักปราชญ์ไม่ถามว่า นกพูดได้หรือไม่ แต่นักปราชญ์จะถามว่านกพูดว่าอะไร กาลครั้งหนึ่งมีเรื่องราวของพรานล่านก ได้จับนกตัวหนึ่งได้ นกตัวนี้เป็นนกกระทาตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆตัวหนึ่ง นายพรานก็จะนำนกกระทาไปทำอาหาร นกกระทาก็ว่านายอย่ากินผมเลย ผมตัวนิดเดียว นายกินไปก็ไม่อิ่มหรอก ปล่อยผมเถอะ พรานก็ว่าไม่ปล่อย ฉันจะกินเจ้า นกกระทาว่าถ้าท่านปล่อย ฉันจะให้พรท่านสี่ประการ พรานก็ยังไม่ยอมปล่อยอยู่ แต่ก็ถามขึ้นมาว่าอ่ะเดี๋ยวเจ้าลองบอกดิพรอะไรที่จะให้เรา นกกระทาก็ว่าพรข้อที่หนึ่ง เมื่อท่านมีสิ่งใดมีค่า อย่าปล่อยให้สิ่งนั้นหลุดลอยไป พรานก็คิด ในชีวิตหลายๆครั้งเราเมื่อเรามีสิ่งมีค่า ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของคน บางครั้งเราก็ละเลย ไม่ได้เอาใจใส่คนสิ่งของนั้น ถึงเวลามันก็หลุดลอยไป ก็สร้างความเสียใจให้กับเรามาก คำของนกนี่น่าสนใจจริง แล้วพยักหน้าบอกนกเออ พรข้อแรกของเจ้าเข้าท่าดี นกบอกงั้น จะให้พรข้อที่สองแก่นาย สิ่งใดก็ตามบุคคลใดก็ตามที่มีค่าเมื่อมันหลุดลอยไปแล้ว อย่ามัวเสียใจแต่เรื่องนั้น จนเกินไป พรานก็คิดหลายครั้งเองที่เราสูญเสียสิ่งที่รักสิ่งที่เป็นของชอบใจของเรา เมื่อเราสูญเสียเราก็ทุกข์ทรมานใจคิดใคร่ครวญถึงเรื่องนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนทุกข์เดือดร้อนใจมากมาย ไม่มีความสุขเลย เพราะมัวแต่คิดถึงเรื่องนั้น สิ่งนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า โอ้คำของนกนี่น่าฟังดี พรานก็พยักหน้าให้นกด้วยความชอบใจ นกก็ว่างั้นผมให้พรข้อที่สาม อย่าเชื่อ อะไรง่ายๆ พรานก็คิดหลายครั้งในชีวิตที่เราเชื่อคนอื่นง่ายๆ ก็ทำให้ถูกหลอก ถูกจูงไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง บางครั้งที่คนเราพูดเอง เขาไม่ได้หวังดีต่อเรา แต่หวังประโยชน์จากเรา พอเราไปเชื่อง่ายๆ ก็ถูกเขาหลอกด้วยเงื่อนไขเหล่านั้น จริงอย่างที่นกว่า เออ เรานี่ไม่พึงเชื่ออะไรง่ายๆ พึงใคร่ควรคิดเรื่องต่างๆให้ดีก่อนถึงค่อยเชื่อ พรานได้ฟังคำของนกสามข้อก็ชอบใจ อ่ะ เราขอปล่อยเจ้า คำของเจ้าตั้งสามข้อนี่น่าฟังเหลือเกิน เมื่อนกกระทาถูกปล่อยก็ บินกระโดดหนีขึ้นไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ แล้วก็บอกพรานว่า ท่านจำได้ไหม เราให้พรข้อแรก ท่านว่าอย่างไร อย่าเพิ่งปล่อยสิ่งต่างๆที่มีค่าหลุดลอยไป ในตัวเราเองได้มีเพชร ใหญ่เท่าลูกกอล์ฟ ถ้าท่าน นำเราไป ฆ่านี่จะได้ ของที่มีค่าที่สามารถอยู่อย่างสะดวกมีกินมีใช้ทั้งชีวิต พรานได้ฟังก็ตกใจเออ เราพลาดแล้วเหรอนี่ก็เกิดความเศร้าโศกเสียใจ ต่อสิ่งที่นกพูด นกก็ว่าท่านไม่ได้คำฟังคำของเราข้อที่สองเหรอเมื่อเราสูญเสียสิ่งมีค่าก็อย่าพัวเสียใจกับสิ่งเหล่านั้นจนคร่ำครวญ นี่ท่านไม่ได้ฟังเลย พรานก็ยิ่งท่าทีเสียใจเศร้าโศกมากขึ้น นกก็พูดต่อท่านไม่ได้ฟังคำพรคำที่เราให้พรข้อที่สามหรืออย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆเราเป็นนกตัวน้อยตัวเล็กกว่ากำมืออีกเพชรใหญ่เท่าลูกกอล์ฟอยู่ในตัวได้ยังไง ท่านคิดใคร่ครวญแล้วก็จะค้นพบว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง เรียกว่าพอท่านไม่ได้คิดไม่ได้ฟังสิ่งที่เรา บอกอย่างแท้จริงท่านก็เข้าใจผิดหรือไม่สามารถใช้สิ่งที่ได้ยินได้ฟังเป็นประโยชน์ พอพรานได้ฟังคำของนกก็ สะกิดใจขึ้นมานิ่ง ก็เลยโอ้นกนี่สอนสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เรามาก แม้คำเหล่านี้เป็นคำของนกแต่เป็นคำที่มีประโยชน์ก็เกิด คุณค่าเมื่อนำมาใช้นำมาปฏิบัติ จึงบอกว่าคำพูดนี้เอง ไม่สำคัญว่าสิ่งใดเป็น คนพูดแต่สำคัญว่าพูดอย่างไรพูดแล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ก็เป็นคุณกับชีวิตทั้งนั้น